สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะหนูนาพาไปดูนะคะ ช่อง YouTube หน้าบ้านลุงพลค่ะ ตอนนี้ลุงได้กลับมาจาก ธุระแล้วนะคะ มาจอดรถเมื่อกี้นะคะ ไปดูกันค่ะ
อาชีพด้วยเนาะ
รถกับข้าวก็มานะคะ เราซื้อปลาทูแล้ว ซื้อปลาทูไว้นมเปรี้ยวแล้วนะคะ อ๋อไปซื้อของมา ซื้อแผ่น เดี๋ยวเราไปช่วยทางนู้นนะคะ
ดูไหวเปล่า โบรับยังเดี๋ยวเรา
ทำไมมันมัวมัวกล้อง
เดี๋ยวก็ร้องนะร้องเปล่า
กี่คน ระวังรถเด้อระวังรถ
สี่คนน่าจะขึ้น ผมถือกล้องให้ ไปได้แล้ว ระวังระวังหลังด้วยระวังหลังด้วยถ้าบอกเจ้าแล้วเดี๋ยวทำงานหนักไม่ได้
วางเนื้อซอง
อุ้ย
โอ้ยลองดิ
ขอตั้งน้ำเนี่ยพี่น้อง ขอตั้งน้ำเนี่ยแค่หน่อย ประมาณนี้
บางไหมพี่
เอาลงพัน
ครับผม
ฝากนะครับ
ได้
เราก็ต้องยกก่อน
บ่ให้ยกบ่ โอ้บ่ยกก็บ่ยกบ่เป็นหยัง
จับกล้องอย่างเดียว
อันนี้ช่องใคร
เพชรสมรค่ะ
ของนูนาไม่ได้ไลฟ์เหรอ ของนูนามีกี่อ๋อถ่ายคลิป
ถูกลอตเตอรี่บอก
ตั้งประเด็นตลอด
นี่นะคะก็
เอาเรื่องต่อ
คุณลุงก็
วางของที่แตกหมด
คนบ่เคยยังใจดิเหมือนลูกยิ้มดิบอกอ่ะ
ไม่เคยแต่ลูก
คนเคยแต่พอทำไม่ยังเนี่ยบ่อ่ะ
โอ้เล่น
ปุ้ม
เรื่องงั้น
แก้วแก้วแก้ว
คุณลุงก็ซื้อแผ่นนี้เขาเรียกว่าแผ่นอะไร
ไม่แต่ยก4 3 4
เขาเรียกแผ่นอะไรแผ่นพื้นใช่ไหม
โอ้
เหรอ นี่นะคะไม้อัด
น่าจะพื้นนั้นหนา
พื้นนั่นแหละพื้นไม้อัดหนานะอย่างหนาเลย
แต่น้ำหนัก
เยอะไหลไม่ยกเลยไปไหนก็ไหลอ่ะ
โอ้ยกูก็ไล่สงสารอยู่
เอาไป
อันนี้มันยกกี่คน คุณเองอันนี้
สองคนเออ ลูกหัวหน้าหัวหน้าสองคนเลยไหม
อ๋อขนาด
สองคนเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เรียบร้อย
ไม่ใช่
แผ่นที่รอง
ที่รองหล่น
ไม่หมอน
นี่นะคะ
นี่นะฮะน้อง FC ทุกท่าน เป็น ซีเมนต์บอร์ดนะครับ
ข่าวดีใจครับ
ซีเมนต์บอร์ดนะคะอ๋อซีเมนต์บอร์ด
แผ่นละ80 โลบอก แผ่นหนึ่ง
ไปลุงพันธุ์
กว่าคน
นะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะทั้ง170ท่านนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ค่ะคุณรัชนกคุณจินดาคุณวิรุธนะคะได้เข้ามาค่ะคุณจินดาขอบคุณค่ะคุณรัชนก นะคะก็ทำการลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ทองเทียนถูกกับเขาไหมแอดหนูไม่ได้ซื้อค่ะ คุณประพันธ์
1 2 6แผ่นนะคะ
ไม่ซื้อนะคะพี่ทองเทียน
ลุงซื้อมา ลุงซื้อแผ่นซีเมนต์บอร์ดมา6แผ่นนะคะ เต็มคันรถเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อย
หนามากเลยนะคะซีเมนต์
เอาไว้เป็นปูเนาะแผ่นปู
ใช่เป็นพื้น
เป็นปูพื้นไปแล้วค่ะเก็บรถแล้วเก็บรถ ลุงก็เก็บรถต่อนะคะ
พี่พรพี่มนต์สวัสดีค่ะพี่สวัสดี
ลุงเอาแบบอย่างดีเลยนะ
สุดยอดนะคะ
ขอบคุณค่ะที่รับชมด้วยกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนูนาพาไปดูด้วยนะคะ love love ค่ะ love love
คุณนางโชติกาขอบคุณค่ะคุณ
เอาดิโยขยับออกมา
เอ็ดพาร์นะคะกดให้แล้วนะ
ทักทายค่ะเพชรสมรทีวีจ้าคุณแฟมิลี่โซกูดสวัสดีนะคะแฟมิลี่โซกูดจ้า
เป็นไม้อัด ไม้อัดเนี่ย
ย้ายจากแม่มาต่อยนึ่งข้าวแม่มาต่อย ย้ายจากหน้าบ้านหน้าร้าน
คุณนาที
ตลาดน้อยมานี่นะคะคุณแฟมิลี่โซกูดสวัสดีค่ะนมเปรี้ยวนอนคิดถึงนิดน้อยแน่เลย
นะคะก็ซื้อมาให้
สวัสดีนะคะใบยางก็มานะคะ
คุณวราพร
ใบยางเอ้าใบยางก็มีนะคะใบยางก็มีเช่นเดียวกันนะ
คุณวิราพรคุณจินดาคุณจินดาขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะตาน้อยบ้านกก
ยกสองจะดีกว่า
คุณกำธรสวัสดีนะคะ คุณถนอมขอบคุณนะคะคุณจรินสวัสดีนะคะ นี่นะคะคุณลุงก็ยกนะคะ
ดูพี่พันธ์นะดูพี่พันธ์
85 โล
โอ้
ยังเล่นอีกนะ
แผ่นละ85กิโลกรัมนะคะ ยกสองคน สองแผ่น170โล ไม่ไหวต้องเอาทีละแผ่น
จังยูสโจครั้งแรก
เหม็นพร้อม
จังยูสโจเลือกครั้งแรก นี่มือ มือวิชัวบางทีเคย
รับน้ำหนักเท่าไหร่
วิชัวบางทีเคยนะ
รับ80 กิโล ยกผู้สาวก็ได้บรินักปานนี้พี่น้อง
นักเจ้าก็สิจุ่มมานักบ่ นี่นาทีไม่ต้องกลัวหักทีนี้
ทั้งหมดกี่แผ่น
ทั้งหมด
โอ้ประมาณ10 แผ่น
มือวิชัวมือวิชัวปรับเรียบมา อันจังอยู่รมสมาจอเลย
แจ้คนนักนั่น
คุณอาศาสินาสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณแดง สวัสดีค่ะคุณแดงบำรุงเกียรติ
โอ้ยกเสร็จเรียบร้อย ยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะมาปูพื้นด้านบนนี่นะคะ ด้านบนบ้านลุงพลบ้านน้อย บ้านน้อยที่ใช้เป็นออฟฟิศ
ตอนนี้นะคะก็ ยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไป นี่นะคะน้องใบยางก็
เก็บของ
จะไปแล้วนะคะ นี่นะคะคุณรัตนาสวัสดีนะคะสวัสดี
ใช้ไฟต่ำเลย จบแล้ว ได้ไม่เจอเลย
คุณพนมวันคุณแม่รัตนาสวัสดีนะคะคุณแม่แคบหมูสวัสดีค่ะ
ขึ้นแผ่นพื้นก้อนมือ
อะไรนะโจว่าอะไรนะ
คือลากเอาครับผมขนาด3 เมตร
แล้วใจไม่อยู่หรือเปล่า ใจน่าจะไม่อยู่เนาะ
นี่รถลุงพันธุ์นี่มีนี่ห้องพร้อมนี่
ได้
พาน้องมนต์ไปตลาดหรือเปล่า
ไปนอนผมเมื่อคืนนี้
พี่จอยสวัสดี
ไปนอนผมรู้เปล่า
นุเปิดไฟเอาแอดนุลืมเปิดไฟบอก
ถอยเลยตัวนี้เนาะ
เดี๋ยว
ต้องเดิน
เดี๋ยวลุงบอกว่ามีธุระกลับบอก
กับโคกสีนี่โทรด่วนเนี่ยให้มาจากโคกสี100เท่าไหร่104 105บอก
โดนแล้วโดนแล้ว
พอดวะ
มีอะไรครบสี่ลุง
แจ้งแล้วมัน15ค่ำนะ
มีการไปแอม
ค่ำเดือน4
คืนนี้แห้งแจ้ง
อย่าถามเยอะอย่าถามเยอะเดี๋ยวรถสงสัยครบสี่มีอะไรต้องไปมั่งแล้วเรา
เสียงรถเนี่ย
ดังๆค่ะจ้าคุณจงสวัสดีค่ะ
ไปรถไปจอดไปมีหอยด้วยเร็ว
โอ้
อี
กอีก
รถรู้สึกว่าเหมือนรถแต่งเลย
โอ้โหเสียงนุ่มมากเลยอ่ะ ไงเล่า เสียงมันรถ10 ล้อเลยเนาะ
ไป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 
นะ
ใช่
เสียงรถ10 ล้อเลยเนาะ
จะมาที่โรงมั่งงานต่อเลยค่ะ
แต่นี่รถกระบะนะ
ไปลงไปกินข้าวกันไปกินข้าวกันไป ทำข้าวรอแล้ว บ้านล่ะ
ต้องวางเหล็กนะ ต้องแต้มเหล็กแล้วไหลไหลขึ้นไป
นี่เป็นเสียงลงมา
คุณแดงสวัสดีค่ะ คุณ เอพัทเอ55นะคะ สวัสดีค่ะ
เอากระดึงกระสู้ทั้งใส่พร้อมเลย
กดให้แล้วจ้าขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
ยกดันก็ได้แล้ว
ช่างคุงเขาทำราวนี่เสร็จแล้วก่อน โอ้เรามีราวนี่โอเคอยู่ในตั้งใส่ราวนี่
เคยเอาแผ่น เคยเอาแผ่นแต่มันบ่หนักเป็นสีดอกแผ่น
คิดอยู่นะครับว่าจะ
เป็นแผ่นคอมโพสิต
ข้างบน
ตัวละ10ตัวละ10แผ่นนะ
80กิโลมันหนักนะจริง
ดึงขึ้น
เบื่อประสบการณ์30 ปี
เอาพอเคยเห็นเคยเห็นแต่ว่าใส่ลอกดึงแต่ว่าใส่ลอกดึง
ถึงขั้นใช้คำว่าเบื่อแล้ว
อ๋อใส่ลอกดึงเอา
จะไปว่าหอดแล้วมัน
ลุกป้าไปแล้วครับขอบคุณครับ
ป้าไปนู่นแล้ว
พี่พี่พี่
ตอนนี้ใครจะให้ช่วงบุญชูนะคะ
กล้องเขานี่ได้
อยู่กับใครเนี่ย